สบายดี สบายดี สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็สบายดียามแลงๆ เด้อ มื้อนี้สาวบิวสิพาทุกคนไปขุดกบเนาะ <coughs> เดี๋ยวสาวบิวมื้อนี้น่ะสิออกมาเปิดหีบพี่น้อง ปริศนาเนาะ <laughs> ก็สิเป็นครั้งแรกที่ข่อยสิเจาะเตาเอง โก้ยโก้ยโก้ย เตาบ่าวจำพรเพิ่นจุนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวสิลองเจาะเบิ่งเนาะ ก็สิเป็นครั้งแรกข่อยพี่น้อง จักสิเจาะทางใดอ่ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นเปลวมันพี่น้อง มันติดแล้วเพิ่นก็พากันอัดบ่อนดังกับเปลวมันเนาะ มีแต่ฮอยตีนไก่ทุกคน เกิบก็ได้ ลงมือก่อนทุกคน ว่าสิเจาะมื้อเช้านี่ผัดแดดเนาะ ทางตะเวนขึ้นนี่ มันแดดแฮงก็เลยบ่ได้เจาะ เสียมอีพ่อหั่นนะ มันก็สิเป็นตาอยู่บ่ทุกคน ครั้งแรกในชีวิตได้นี่ เจาะเตานี่ แต่เก่าเคยเก็บแต่กระสอบ นี่เจาะเองพี่น้อง สาวบิวอยากลองเจาะเบิ่งเนาะ สาวบิวเห็นแต่เพิ่นเจาะ จักสิเป็นจังใด <laughs> เอาไว้อันนั้น เอาไว้ดัง ไว้ดังนึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็สบายพี่น้อง ยามฝนแฮงคัก นี่ปิดไป พิบพิบพิบ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบเนาะ เป็ดเก็บไข่หัวขวัญครับ คอกหมูกะเทแหละพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้ตั้ง น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะ ค่ะมันแห้ง เทปูนแหละ เทกันห้องตีนเสา หอมเด้ เปิดบ่ได้ส่งเลย แก๊บแก๊บแก๊บ ห่านกะผักแต่เฮิงๆ เลย มันบ่ได้ลูกเหรอ จักว่าเน่าบ่เลย แข็ง ผู้ แข็งคักทุกคน ผู้ ยังบ่ซอดอยู่ อ๋อ โธ่ หนาคักอลิสาน ป้า โธ่ คักอีหลี แม่นมันไหม้เบิดแล้วบ่ อันนี้ เฮ็ดกองป่งอยู่ หั่น <laughs> เห็นบ่ อาชีพข่อย เสียมจนหล่อนครับ เสียมอีพ่อกัน มันหล่อน มันหล่อนพี่น้อง โอ้ เขาคักอีหลี เป็นแบบ เป็นสับๆ อยู่ ผู้โอบกะหนาคักพี่น้องเอ้ย โอ้ เพื่อสิซอด คือฮ้อน แต่ว่ามีไฟไปจักเนาะพี่น้อง ไหม้ขนตากูดย้อนอยู่ดอกเนาะ อุ้ย แข็งคักเฮ้ย สับขุดกะปูอร่อยพี่น้องเอ้ย น่ะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง พอให้คำแล้วบัดให้เงินไปแล้ว แทมแทมแทม บ่ไหม้จนเบิด เก้ย ไหม้จนเบิดทุกคน นี่ถ่านซิก้ามันดังแป๊ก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 เลยพี่น้องเอ้ย สาวบิวฮู้ได้ เพราะว่าสาวบิวดังเลยเนาะ ป้อ ยุบหลายอีหลี จนสิเบิดพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่สามสอบอันนี้ แปลวไพ ทางแปลวไพแฮงคัก บกเบิดเลย โอ้ งามอยู่เด้อ พอได้อยู่เด้อพี่น้อง โอ้ บ่ได้เอาผ้าปิดปากมา ที่พูดเขาดังก็แล้วนะ โอ้ มีไฟเนาะ จับไฟนี่ชักตายบึ้มๆ อยู่แล้ว เอาตัวน้อยออกก่อนทุกคน ก็พอได้ดังอยู่เด้นี่ กล้าคักอะไร ใช่ค่ะ ไปยกไม้ปานไหนเนาะ ก้นมัน หัวมันหัวมันหรือก้นมัน พอได้เป็นกุ้ง โอ้ นี่ โอ้ใหญ่คักเลยพี่น้อง ไล่ไก่น้อยพี่น้องไก่ปล่อยไก่ไข่ออกค่ะแหละสบิวไล่เพิ่นเนาะเพิ่นพากจากหมู่เพิ่น ห้ามไปตอดหัวเพิ่นเลยเนาะ ไก่น้อยก็ออกทุกคน โอ้ ไก่น้อยก็ออกเป็ดน้อยก็ออกโอ้ยตายหลายหลายทุกคนชอบตายเนาะ ข้าวไก่นี่บ่ตายนี่มีตัวงามๆไก่ อันนี้จะเป็นไก่เก็บไข่ทุกคน ปูนเขาจะเอามาเท เอามาเทพื้น โอ้มากินขนม ขนมมาให้เพิ่นทงหนึ่ง มาแจกให้ ตายพี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดมันน้อยโพดตายเบิดเลยพี่น้อง จักสิย่างจักโตเนาะ ตายเอาแท้เอาว่า ตายมื้อละโตสองโตสามโต เป็ด 100 โตจะสิเบิดแหละ มาค่อยกินขนม แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ แซ่บบ่ หึ ปากมุมคือพ่อเพิ่นเนี่ย ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เบิ่งในโทรศัพท์หรือว่าในกล้องคือน้อยๆหนึ่ง ตัวจริงใหญ่แท้ๆ นี่ กินแต่ขนม เฮ้อ ค่อยเอามาให้เพิ่นถุงหนึ่ง เพิ่นบ่ได้เข้าบ้านมัน ออกแล้วมา มา ออกมาเบิดแล้วนี่ นี่นะ ตาแพงเนาะ ตาแพงอะไรทุกคน อ่ะ ปล่อยเพิ่นย่าง ปล่อยไก่ย่าง เพิ่นมานำเขา กินเถอะนะ อ่ะ อ่ะ ว่ะ อ้าย กินถุงยาง